Stack คืออะไร Stack เป็น list แบบเชิงเส้น มีโครงสร้างข้อมูลที่จัดเก็บข้อมูลแบบเรียงลำดับต่อเนื่อง การเพิ่มข้อมูลลงใน Stack หรือการนำข้อมูลออกจาก Stack จะกระทำที่จุดปลายด้านหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเข้าออกได้ทางเดียว จึงมักเรียกโครงสร้างข้อมูลแบบ Stack ว่า มาทีหลังแต่ออกก่อน last in first out ถ้าเราจะเปรียบเทียบลักษณะของโครงสร้างข้อมูลแบบ Stack กับสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวเรา สามารถเปรียบเทียบได้กับการวางหนังสือเรียงซ้อนกันเป็นแนวตั้ง ถ้าเราต้องการจะอ่านหนังสือเล่มที่อยู่ล่างสุด เราจำเป็นจะต้องนำหนังสือที่อยู่ด้านบนสุดออกให้หมดซะก่อน ถึงจะหยิบหนังสือเล่มที่อยู่ล่างสุดได้ หรือถ้าเรามีหนังสือเล่มใหม่มา และต้องการจะวางไว้กับกองหนังสือของเรา เราก็ต้องวางหนังสือเล่มนั้นไว้ด้านบนสุด ซึ่งลักษณะของการทำงานของโครงสร้างข้อมูลแบบ Stack ก็จะมีลักษณะที่คล้ายกัน ฟังก์ชัน put ลักษณะการทำงานของฟังก์ชัน put ประกอบไปด้วย Stack และ Pointer Top ที่จะทำหน้าที่ชี้ข้อมูลที่อยู่บนสุดของ Stack เสมอ การเพิ่มข้อมูลลงใน Stack จะใช้ฟังก์ชัน put ซึ่งฟังก์ชันนี้จะทำการเพิ่มรายการที่อยู่ตำแหน่งบนสุดของ Stack ภายหลังจากการใช้ฟังก์ชัน put แล้ว รายการที่เพิ่มเข้าไปใหม่นั้น จะอยู่ณตำแหน่งบนสุดของ Stack ฟังก์ชัน pop ลักษณะการทำงานของฟังก์ชัน pop ประกอบไปด้วย Stack และ Pointer Top ที่จะทำหน้าที่ชี้ข้อมูลที่อยู่บนสุดของ Stack เสมอ เมื่อมีการเรียกใช้ฟังก์ชัน pop จะเป็นการลบข้อมูลที่อยู่บนสุดของ Stack ออกไป จากนั้นจะคืนค่ากลับไปยังผู้ใช้ เมื่อได้ทำการลบข้อมูลแล้ว ส่งผลให้ข้อมูลรายการถัดไปกลับมาอยู่ในสถานะบนสุด ฟังก์ชัน Stack Top ลักษณะการทำงานของฟังก์ชัน Stack Top ประกอบไปด้วย Stack และ Pointer Top ที่จะทำหน้าที่ชี้ข้อมูลที่อยู่บนสุดของ Stack เสมอ ฟังก์ชัน Stack Top ทำหน้าที่คัดลอกรายการข้อมูลที่อยู่บนสุดของ Stack แล้วคืนค่าข้อมูลณตำแหน่งบนสุด ไปยังผู้ใช้โดยไม่ได้ทำการลบข้อมูลแต่อย่างใด เราอาจเรียกการดำเนินการนี้ว่าเป็นการอ่านข้อมูลชั้นบนสุดของ Stack ก็ได้ การสร้าง stack ด้วย Array การสร้าง stack ด้วยโครงสร้างข้อมูลแบบ Array นั้น เป็นการจัดสรรพื้นที่หน่วยความจำแบบ static ที่ต้องประกาศใช้งานล่วงหน้าว่าต้องการใช้พื้นที่ขนาดเท่าใด ซึ่งถือเป็นการจัดสรรพื้นที่ภายในหน่วยความจำแบบคงที่ และด้วยเทคนิคของ Array ที่นำมาใช้แทนโครงสร้างข้อมูลแบบ Stack จึงทำให้ข้อมูลที่จัดเก็บอยู่ภายใน ต้องมีชนิดข้อมูลเหมือนกันทั้งหมด การสร้าง stack ด้วย Linked List การสร้าง stack ด้วยโครงสร้างข้อมูลแบบ Linked List จัดเป็นวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพสูง เนื่องจาก Linked List จะใช้วิธีการจัดสรรหน่วยความจำแบบไดนามิก ไม่ต้องกำหนดขนาดคงที่เหมือนกับ Array ประกอบกับหน่วยความจำจะถูกใช้ไปกับการจัดเก็บข้อมูลจริงๆ และ stack แทบไม่มีวันเต็มตราบใดที่ยังพอมีพื้นที่ในหน่วยความจำ นอกจากนี้ข้อมูลที่จัดเก็บอยู่ภายใน ยังสามารถมีชนิดข้อมูลที่แตกต่างกันได้ Linked List เดี่ยวคืออะไร Linked List เดี่ยวคือ รูปแบบการเก็บข้อมูลโดยการใช้โครงสร้างแบบ Linked List อาจมีการเชื่อมต่อกันเป็นเส้นตรง หรือไม่เรียงเป็นเส้นตรงติดต่อกันไปในจำนวนที่ไม่แน่นอน เรียกสมาชิกของ Linked List ว่า โหนด แต่ละโหนดไม่จำเป็นต้องมีสมาชิกในตำแหน่งที่ประชิดกัน โครงสร้างของแต่ละโหนดจะประกอบด้วยสองส่วน ส่วนแรกบรรจุสารสนเทศของสมาชิก Info ส่วนที่สองบรรจุตำแหน่งของโหนดถัดไป หรือโหนดที่ตามหลังลิงก์ โหนดสุดท้ายของ Linked List จะไม่มีโหนดตามหลัง หรือลิงก์ ไม่มีการเก็บตำแหน่งของโหนดใดๆ แต่จะเก็บค่า null แทน ซึ่งแทนด้วยเครื่องหมายกากบาท ซึ่งเป็นสัญญาณว่าสิ้นสุด Linked List Array และ Linked List การนำโครงสร้างข้อมูลแบบ Array มาใช้จัดเก็บข้อมูลแบบ Linked List นั้น ข้อมูลภายในหน่วยความจำจะถูกจัดเก็บติดๆกัน ทำให้ง่ายต่อการอ้างอิงข้อมูล เพียงแค่รู้ตำแหน่ง Base Address ก็สามารถจัดการกับข้อมูลภายในได้แล้ว แต่สำหรับ Linked List นั้น จะมีข้อแตกต่างกันตรงที่ ข้อมูลภายในหน่วยความจำจะไม่ได้เก็บติดๆกันเหมือนกับ Array แต่จะถูกเชื่อมโยงด้วยลิงก์หรือ Pointer ดังนั้น Element แต่ละตัวภายใน Linked List จะมี field หนึ่งที่ใช้บรรจุ Address เพื่อชี้ไปยังตำแหน่งโหนดตัวถัดไป ซึ่งแต่ละโหนดก็จะบรรจุส่วนสำคัญอยู่สองส่วนด้วยกันคือ ข้อมูลและลิงก์ โครงสร้างของโหนดมีอะไรบ้าง หนึ่ง โครงสร้างโหนดส่วนหัว Head Node Structure ภายในโหนดส่วนหัวจะมีหนึ่ง pointer ที่จะชี้ไปยัง list คือ head pointer แล้วก็มี count เพื่อเอาไว้บอกว่าใน list นี้มีจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าไหร่ ซึ่งสามารถเพิ่มหรือลดได้หากมีการแก้ไขข้อมูลใน list สอง โครงสร้างโหนดข้อมูล Data Node Structure โครงสร้างโหนดข้อมูลประกอบด้วยส่วนข้อมูลและลิงก์สำหรับข้อมูล Data Type ของลิงก์นั้น จะขึ้นอยู่กับการนำไปประยุกต์ใช้ และที่สำคัญ ชนิดข้อมูลจะต้องได้รับการปรับปรุงรายละเอียดอยู่เสมอ หลังจากถูกสร้างขึ้น ข้อดีของ Linked List หนึ่ง มีความยืดหยุ่นสูง การแทรกและการลบข้อมูลทำได้ง่าย สอง ข้อมูลจัดเก็บอยู่ในหน่วยความจำส่วนใดก็ได้ สาม ใช้ทรัพยากรหน่วยความจำได้อย่างคุ้มค่า การแทรกโหนด เป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับแทรกโหนดเพิ่มเข้าไปใน list ณ ขณะนี้ต้องการเพียงว่าโหนดก่อนหน้า predecessor ของโหนดใหม่ที่จะแทรกนั้นคือโหนดใด เมื่อได้รับการแจ้งว่าโหนดก่อนหน้าคือโหนดใดแล้ว ก็จะทำการแทรกข้อมูลเพิ่มตามขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง จัดสรรหน่วยความจำสำหรับโหนดใหม่พร้อมกับข้อมูล สอง กำหนดตัวชี้ให้กับ link field ของโหนดใหม่ สาม นำตัวชี้ที่อยู่ก่อนหน้าโหนดใหม่ ชี้มายังโหนดใหม่ การแทรกโหนดใน list ว่าง เป็นการแทรกสมาชิกตัวแรกเข้าไป ซึ่งในขณะนั้น head pointer จะมีค่าเป็น null เนื่องจากเป็น list ว่าง ในการแทรกโหนดใน list ว่างนั้น จะประกอบไปด้วย head node structure และ new node ลำดับแรกคือกำหนดตัวชี้ของ head pointer ชี้ไปยัง new node จากนั้น new node เป็นโหนดท้ายสุด ลิงก์ของ new node จะเก็บค่า null และค่า count เพิ่มเป็น หนึ่ง การแทรกโหนดแรก เป็นการแทรกโหนดเข้าไปไว้ในตำแหน่งโหนดแรก ซึ่งทำให้โหนดที่เคยอยู่ลำดับแรกเดิม ต้องมาต่อท้ายโหนดใหม่ที่แทรกเข้าไป การแทรกโหนดแรกจะประกอบด้วย head node structure first node และ new node ลำดับแรกคือกำหนดตัวชี้ของ new node ชี้ไปยัง first node จากนั้นกำหนดตัวชี้ของ head pointer ชี้ไปยัง new node และจากนั้นค่า count เพิ่มจาก หนึ่ง เป็น สอง การแทรกโหนดระหว่างโหนดของ list เป็นการแทรกโหนดไปไว้ในระหว่างโหนด ซึ่งประกอบไปด้วย head node structure first node second node และ new node ในขั้นตอนแรกต้องรู้ตำแหน่งโหนดก่อนหน้าเสียก่อน ในตัวอย่างคือ first node โดยสามารถหาตำแหน่งก่อนหน้าได้ด้วยก็คือตัว predecessor หรือ pointer พี พี ซึ่งกำหนดให้ชี้ไปยังโหนดก่อนหน้าที่ต้องการจะแทรก ลำดับต่อมากำหนดตัวชี้ของ new node ให้ชี้ไปยัง second node และลำดับสุดท้ายกำหนดตัวชี้ของ first node ให้ชี้มายัง new node จากนั้นค่าเขาเพิ่มจาก สอง เป็น สาม การแทรกโหนดท้าย list เป็นการแทรกโหนดเข้าไปอยู่ท้ายสุดของ list ซึ่งประกอบด้วย head node structure first node second node และ new node ลำดับแรกคือกำหนด head pointer พี พี ให้ชี้ไปยังโหนดก่อนหน้าก็คือ second node ลำดับต่อมากำหนดตัวชี้ของ second node ให้ชี้ไปยัง new node จากนั้นโหนดที่เพิ่งแทรกเข้าไปใหม่ จะเป็นโหนดสุดท้ายจึงมีค่าเป็น null และจากนั้นค่าเขาเพิ่มจาก สอง เป็น สาม การลบโหนด การลบโหนดออกจาก list นอกจากจะนำโหนดที่ถูกลบส่งคืนแก่หน่วยความจำระบบ เพื่อจะได้นำไปใช้งานอื่นต่อไปแล้ว ยังต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวชี้ใหม่ด้วยสำหรับขั้นตอนแรกของการลบโหนด จะต้องค้นหาตำแหน่งของโหนดที่ต้องการลบ คือ ploc ภายใน linked list ให้พบก่อน เมื่อพบตำแหน่งโหนดที่ต้องการลบภายใน list แล้ว จะทำให้ทราบตำแหน่ง address ของ predecessor หรือ พี พี ซึ่งก็คือโหนดที่อยู่ก่อนหน้าโหนดที่ต้องการลบนั่นเอง หลังจากนั้นก็จะกำหนด link field ของโหนด predecessor หรือ พี พี ชี้ไปยังโหนดที่อยู่ด้านหลังโหนดที่ถูกลบ หลังจากนั้นก็จะนำพื้นที่หน่วยความจำที่เก็บโหนดที่ถูกลบไปนั้น ส่งคืนแก่ระบบเพื่อนำไปใช้งานอื่นต่อไป การลบโหนดที่ตำแหน่งแรก เป็นการลบโหนดตำแหน่งแรกออกจาก list ซึ่งจะประกอบไปด้วย head node structure first node และ second node ลำดับแรกกำหนด pointer ploc ให้ชี้ไปยังโหนดที่ต้องการจะลบ ซึ่งก็คือโหนดตัวแรกของ list ต่อมาก็ให้ทำการ reset head pointer เพื่อชี้ไปยังโหนดที่อยู่ก่อนหน้าโหนดที่ต้องการลบ ลำดับต่อไปก็ทำการลบโหนดและส่งคืนพื้นที่ว่างแก่ระบบ จึงทำให้ค่าเขาลดจาก สอง เหลือ หนึ่ง และเนื่องจากเป็นการลบโหนดแรกจึงไม่มี pointer พี พี การลบโหนดทั่วไป เป็นการลบโหนดที่อยู่ระหว่าง list หรือการลบโหนดที่ท้าย list ทั้งสองกรณีต่างก็สามารถใช้ตรรกะเดียวกันในการลบ ซึ่งจะประกอบไปด้วย head node structure first node second node และ third node ในการใช้งานในการลบโหนดออกจาก list ไม่ว่าจะเป็นโหนดที่อยู่ระหว่าง list หรือที่ท้าย list ก็ตาม ขั้นตอนแรกจำเป็นต้องรู้ตำแหน่งโหนดที่ต้องการลบเสียก่อน สำหรับขั้นตอนนี้จะสาธิตการลบโหนดระหว่าง list ขั้นตอนแรกกำหนด pointer ploc ให้ชี้ไปยังโหนดที่ต้องการลบคือ second node ลำดับต่อมากำหนด pointer pp ชี้ไปที่โหนดก่อนหน้าคือ first node จากนั้นกำหนดตัวชี้ของ first node ชี้ไปยัง third node สุดท้าย ลบโหนดและส่งคืนพื้นที่ว่างแก่ระบบทำให้ค่าเขาลดลงจาก สาม